ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับรองผบ.ตร.หัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนกล่าวสรุปภาพรวมครับ
สวัสดีครับ ครับก็กลับเรียนสื่อมวลชนนะครับนะฮะวันนี้ ก็เป็นการแถลงปิดคดีกรณีของคุณสรารัตน์นะครับนะฮะหรือแอมนะครับซึ่งได้ก่อเหตุในเรื่องของ การฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับนะจำนวนถึง14รายนะครับแล้วก็พยายามฆ่าอีก1รายนะฮะโดยการใช้สารพิษไซยาไนด์นะครับวันนี้ท่านผบ.ตร.ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นประธานแถลงข่าวนะครับร่วมกับ หน่วยงานบูรณาการเกี่ยวข้องนะครับนะก็จะมีทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับซึ่งรับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุ โดยภาพรวมส่วนใหญ่นะครับกำกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนแล้วท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน นะครับนะรับผิดชอบในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะครับรวมถึงท่านผู้ว่าการ นิติเวชนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนสำคัญก็คือท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งขณะนี้ท่านติดภารกิจเดินทางราชการต่างประเทศนะครับนะจึงได้มอบหมายท่านผู้ว่าการกองปราบปรามนะครับ ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของภาพรวมคดีทั้งหมดเรื่องการสอบสวนคดีทุกคดีนะครับนะเพราะฉะนั้นรวมถึงอาจารย์ออสนะครับนะซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ ร่วมกับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานในการตรวจพิสูจน์วัตถุพยานต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ไล่เรียงให้ ท่านผู้บัญชาการแต่ส่วนได้ อธิบายนะครับในเรื่องของความเชื่อมโยงคดีต่างๆ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับนะผมกราบเรียนปูพื้นนิดหนึ่งนะฮะว่า คดีของ คุณสรารัตน์เนี่ยนะครับนะถือว่าเป็นคดีที่ ดังไปทั้งโลกนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ในประเทศไทยที่ผ่านมานะครับนะเราก็มีฆาตกรต่อเนื่องนะมา หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบุญเพ็ง เป็นไอซ์บุญเพ็งหีบเหล็กไอซ์หีบเหล็กหรือสมคิดนะครับแต่จำนวนศพนะครับที่ลงมือฆ่า ไม่ถึงขนาดนี้ นะครับมี5ศพ3ศพนะครับไอซ์นี่ก็3ศพนะบุญเพ็งก็5ศพนะครับ นะเพราะฉะนั้น รวมถึง ในต่างประเทศก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่น ในเรื่องของแม่มดดำต่างๆในเรื่องของ อังกฤษนะครับนะก็ไม่ได้มีปริมาณการฆ่าการเสียชีวิตที่สูงขนาดนี้ ในเรื่องของ แอมเนี่ยนะครับนะเป็นการกระทำที่สร้างความสะเทือนขวัญมากนะครับนะตั้งแต่ปี 58 จนถึง 66 นะครับนะจนกระทั่งมา จบนะครับในปี 66 นะครับถ้าหากว่าเราไม่สามารถยุติได้ก็จะมีศพ ที่ 15 16 17 18 ต่อไปอีก นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณชุดทำงานทุกส่วนนะครับเราใช้เวลาในการทำคดีนะประมาณ เกือบ2 เดือน นะครับนะก็สามารถปิดสำนวนคดีได้หมดทุกสำนวนนะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดจากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวผมกราบเรียนขออนุญาต ขออนุญาตเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับในเรื่องของคดีนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านรองผบ.ตร.ครับกับเรียนท่านรองผบ.ตร.น้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับตามที่ท่านรองผบ.ตร.ได้ชี้แจงเบื้องต้นไปแล้วว่าคดีนี้ตั้งแต่เกิดเหตุท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้ท่านรองสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบ.ตร.ฝ่ายสืบสวนเข้ามาอำนวยการควบคุมอำนวยการทั้งสืบสวนและสอบสวนตั้งแต่เริ่มต้น สำหรับในประเด็นของภาค 7เนี่ยที่ตามที่น้องๆสื่อมวลชนเสนอไปแล้วในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยได้เกิดขึ้นจำนวนมากหลายคดีนะ หลังจากได้รับแจ้งจากในวันที่ 14 ในช่วงวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาที่บ้านโป่งเราก็ได้ร่วมบูรณาการทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นบชก.โดยกองปราบปราม สำนักงานพิสูจน์หลักฐานโดยพิสูจน์หลักฐาน 7นิติเวชตำรวจแล้วก็ทาง น้องๆทุกทีมงาน ผมได้ออกคำสั่งมอบหมายแต่งตั้งพนักงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7โดยมอบหมายให้พลตำรวจโทบุญยฤทธิ์รอดมาท่านผู้ทรงวุฒิพิเศษรับผิดชอบงานสืบสวนและพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรรองผู้การรับผิดชอบงานสอบสวนร่วมกับผู้การอีก5จังหวัดและผู้การสืบสวนและน้องๆทางทีมสืบสวนและสอบสวน ตำรวจภูธรภาค 7ในพื้นที่ทั้งหมดมีเกิดทั้งหมด12คดีฮะมีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน11คดีและพยายามฆ่าอีก1คดีแยกเป็นอยู่5จังหวัดในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือนครปฐม6คดี ราชบุรี2คดีกาญจนบุรี2คดีกาญจนบุรีมีทั้งฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและพยายามฆ่านะครับเพชรบุรีมี1คดีและสมุทรสาคร1คดี หลังจากเราตั้งกรรมการตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7ก็ดำเนินการโดยผมลงมาอำนวยการตั้งแต่เริ่มต้นร่วมกับท่านรองผู้บัญชาการและผู้การทุกจังหวัดก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐานสามารถขออนุมัติศาลทั้ง5จังหวัดออกหมายจับได้ไม่เกิน7วันในทุกคดีนะครับอันนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าคดีเนี่ยเกิดเชื่อมโยงหลายพื้นที่จึงนำเรียนท่านรองสุรเชษฐ์และท่านผบ.ตร.ว่าคดีนี้เนี่ย เมื่อมีการเกิดหลายพื้นที่เราควรที่จะรวมคดีไว้ที่ส่วนกลางเพื่อง่ายต่อการดำเนินการในทุกมิตินะครับก็เลยขออนุมัติท่านผบ.ตร.ขอโอนสำนวนให้สอบสวนกลางตั้งแต่วันที่4พฤษภาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็แต่งตั้งให้ผมพร้อมทีมของภาค 7เป็นหนึ่งในเป็นทีมงานของพนักงานสืบสวนและสอบสวนอีกหน้าที่หนึ่งก็ได้ดำเนินการตามที่ท่านผบ.ตร.ได้นำเรียนไปแล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยว ในสอบสวนกลางคงชี้แจงเพิ่มเติมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับนะฮะเดี๋ยวในรายละเอียดในสำนวนนะครับนะฮะเดี๋ยวกราบเรียนขออนุญาต เรียนเชิญพันเอกอเนกเตาสุภาพนะครับนะรองผู้ว่าการกองปราบปรามนะครับได้เล่าให้ฟังนะครับนะกราบเรียนเชิญท่านรองอเนกครับ
ครับกราบเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผู้บัญชานะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ หลังจากที่ มีข่าวเผยแพร่ออกทางสื่อมวลชนนะครับตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน 2566 เป็นต้นมาเนี่ยที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางสาวสิริพรหรือก้อยขันวงศ์นะครับที่ท่าน้ำศาลาประชาคมบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่ง ในการเกิดเหตุดังกล่าวนะครับก็มีการพบข้อมูลจากภาพกล้องวงจรปิดนะครับว่า ทางมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีพฤติกรรมที่ไปด้วยกับผู้ตายแล้วก็มีพฤติกรรมที่น่าพิรุธสงสัยตรงที่ว่าในระหว่างผู้ตายลงไปปล่อยปลานั้นน่ะก็ทางผู้หญิงคนดังกล่าวก็เดินดูลาดเลาอยู่บนฝั่งนะครับเมื่อเห็นว่าผู้ตายหมดสติเนี่ยก็รีบลงไปที่บันไดท่าน้ำนะครับแล้วก็รีบขึ้นไปแล้วขับรถออกไปเลยนะครับนี่คือสิ่งพฤติกรรมที่สงสัย นะครับซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งเนี่ยก็ได้ดำเนินการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีพบข้อพิรุธที่สงสัยในส่วนของคุณระพีชำนาญเรือที่ตรวจสอบในเบื้องต้นนะฮะก็เห็นว่าทางผู้ต้องหานั้นน่ะ ได้มีการเอาทรัพย์สินของผู้ตายไปจึงมีการเปิดคดีเรื่องลักทรัพย์ที่สภ.บ้านโป่งเป็นคดีแรกนะครับหลังจากนั้นวันที่ 19 เมษายน 2566 นะครับทางมารดาของผู้ตายนะครับนางสาวสิริพรเนี่ยได้มาร้องทุกข์ต่อกองบังคับการปราบปรามนะครับเนื่องจากเห็นว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้นน่าสงสัยว่า ผู้ตายนั้นจะเสียชีวิตจากการที่ว่า ถูกสารพิษหรือถูก ไม่ปกตินะครับว่าได้เกิดการกระทำของผู้ที่ปรากฏในภาพนะครับ หลังจากที่กองบังคับการปราบปรามนะครับได้รับการร้องทุกข์จากทางญาติของผู้ตายแล้วนะครับทางกองบังคับการปราบปรามเนี่ยโดยท่านผู้บังคับการปราบปรามได้รายงานทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับได้รายงานทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทราบนะครับและได้สั่งการให้กองกำกับการ 5กองบังคับการปราบปรามเนี่ย ลงพื้นที่สืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวนะครับและในระหว่างเดียวกันนั้นนะครับก็ได้มีการประสานงานกับทาง ตำรวจภูธรบ้านโป่งนะครับและภูธรภาค 7ในการทำงานร่วมกันนะครับ ในเบื้องต้นก็มีการสอบสวนของสภ.บ้านโป่งนะครับได้มีการส่ง สารคัดหลั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือน้ำในกระเพาะของนางสาวสิริพรเนี่ยส่งมาตรวจที่สถาบันนิติเวชนะครับ ปรากฏว่า ผลตรวจพบสารพิษไซยาไนด์ในเลือดและใน น้ำในกระเพาะอาหารนะครับในปริมาณที่ เข้มข้นสูงในขณะที่เป็น สามารถเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับทางสืบสวนกองบังคับการปราบปรามได้ลงพื้นที่นะครับปรากฏว่าได้รับข้อมูลจากพยานบุคคลนะครับที่ได้รับถุงดำนะครับซึ่งภายในบรรจุขวดไซยาไนด์ นะครับซึ่งมีความเชื่อมโยงว่าถุงดำนั้นน่ะพยานที่เกี่ยวข้องนั้นน่ะรับมาจากตัวของนางสรารัตน์หรือแอมนะครับ เมื่อนำขวดบรรจุสารโพแทสเซียมไซยาไนด์ที่บรรจุในถุงดำนะส่งตรวจพิสูจน์ยังผู้เชี่ยวชาญก็ปรากฏยืนยันว่าเป็นสารพิษไซยาไนด์นะครับ ในทางคดีในเบื้องต้นจึงเห็นได้ว่าการตายของนางสาวสิริพรขันวงศ์ในตอนนี้ที่เกิดเหตุนั้นน่ะ น่าเชื่อว่าเป็นการวางสารพิษของผู้ต้องหานะครับจึงขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหานะครับในความผิดเบื้องต้นฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับซึ่งศาลอนุญาตให้ออกหมายจับและทางกองบังคับการปราบปรามก็ได้จับกุมตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีนะครับ หลังจาก ที่กองบังคับการปราบปรามนะครับได้จับกุมผู้ต้องหาแล้วนะครับก็ปรากฏว่ามีญาติ ของผู้ตายหลายรายนะครับหลายรายสงสัยในพฤติกรรมการตายของญาติตนเองนะครับ ซึ่งในแต่ละรายนั้นล้วนแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันกับตัวของ แอม ทุกรายนะครับ และมูลเหตุจูงใจหลักๆก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางญาติผู้ตาย อีก13รายนะครับที่เสียชีวิตนะครับก็ได้ มาพบท่านรองผบ.ตร.ที่สโมสรตำรวจเพื่อให้ข้อมูลนะครับหลังจากนั้นก็มีการร้องทุกข์ในท้องที่ต่างๆในเขตภูธรภาค7ภูธรภาค4นครบาลนะครับเพิ่มเติมนะครับว่า ญาติผู้ตายนั้นน่ะเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตจากการกระทำของแอมนะครับ ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตร้องทุกข์เพิ่มเติม13รายนะครับ รวมถึงผู้รอดชีวิตอีก1รายนะครับซึ่ง มีพฤติกรรมว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวของแอมด้วยเช่นกันนะครับ ปรากฏว่าจากการ สืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็อย่างที่ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค7ทราบนะครับว่าหลังจากนั้นท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้เห็นว่าคดีความเกิดขึ้นในท้องที่ต่างๆทั่วราชอาณาจักรนะครับจึงอนุมัติให้โอนสำนวนการสอบสวนมาสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามนะครับและมีคำสั่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ร่วมกันนะครับระหว่างตำรวจภูธรภาค7กองบังคับการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับและกองพิสูจน์หลักฐานนะครับร่วมกันทำการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะครับ ผลจากการสืบสวนสอบสวนนะครับในคดีทั้ง15คดีนะครับก็พบมูลเหตุจูงใจหลักๆนะครับที่ในแต่ละคดีเนี่ยก็จะมี2ประการหลักๆเป็นสำคัญนะครับประการที่1มูลเหตุจูงใจก็คือ ฆ่าเพื่อจะเอาทรัพย์สินของเหยื่อนั้นไปนะครับ ส่วนประการที่2นั่นน่ะก็พบอยู่ในหลายคดีทีเดียวนะครับว่า ผู้ตายกับผู้ต้องหานั้นน่ะ มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการที่ว่าผู้ตายเนี่ยก็จะมีการ หลอกลวงนะฮะหลอกลวงทาง ผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาเนี่ยหลอกลวงผู้ตายนะฮะหลอกลวงผู้ตายให้ หลอกลวงเขายืมเงินนะครับหลอกลวงชวนไปเล่นแชร์หลอกลวงให้ผู้ตายเอาเงินไปปล่อยกู้นะครับแล้วโดยเสนอผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยในอัตราสูงนะครับเป็นสิ่งล่อใจนะครับซึ่งผู้ตายแต่ละรายก็ ไม่มีใครรู้ตัวเลยว่านี่คือ แผนมรณะที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับก็ปรากฏว่า เอาเงินไปลงทุนหรือเอาเงินไปให้ผู้ต้องหากู้หรือไปร่วมเล่นแชร์ด้วยนะครับ หลังจากร่วมเล่นแชร์แล้วนะครับทางผู้ต้องหาก็ สังหารเหยื่อนะครับโดยวิธีการต่างๆนะครับซึ่งมูลเหตุจูงใจหลักจากการที่ผู้ต้องหาได้กระทำเช่นนี้นะครับปรากฏว่าจากการสืบสวนสอบสวนของกองบังคับการตำรวจภูธรภาค7นะครับกับทางกองบังคับการปราบปรามเราก็พบว่า ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ที่ติดการพนัน ติดการพนันออนไลน์นะครับพบหลักฐานว่ามีการเล่นการพนันออนไลน์จำนวนมากนะครับมีคนเสียการพนันจำนวนมาก แล้วนอกจากนี้ยังมี การไปเข้าเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบจำนวนมากด้วยเช่นกันจึงต้องหาเงินโดย วิธีการที่กล่าวมาข้างต้นนะครับในการ หลอกเล่นแชร์บ้างนะครับหลอกกู้ยืมเงินบ้างหรือว่าหลอก ให้ผู้ตายเอาเงินไปลงทุนนะครับนั่นคือวิธีการในการกระทำผิดนะครับ สังหารเหยื่อยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละคดีนะครับเราจะเห็นได้ว่าทาง ผู้ต้องหากับผู้ตายนั้นน่ะผู้ตายเนี่ย แต่ละรายจะไม่รู้เลยนะครับว่าจะต้องถูกสังหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของผู้ต้องหาก็อาศัยความไว้วางใจความสนิทสนมกับทางผู้ตายนะครับ สิ่งที่เราพบหลักๆ3ประการครับประการที่1ขับรถไปรับผู้ตายจากบ้านนะครับไปรับประทานอาหารไปกินกาแฟไปอะไรต่างๆแล้วก็ลอบวางสารพิษไซยาไนด์ให้กินเอาผู้ตายมาส่งบ้านและผู้ตายเสียชีวิตนะครับ ประการที่2นะครับมีการนัดหมายผู้ตายออกจากนอกบ้านไปพบตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ออกอุบายให้ผู้ตายนะครับ บริโภคสารพิษเข้าไปสารพิษไซยาไนด์เข้าไป แล้วผู้ตายก็เสียชีวิตนะครับ ประการที่3นะครับมีเคสเดียวนะครับที่ของมุกดาหารคือการส่งแคปซูลยานะที่ปลอมปนสารพิษไซยาไนด์ไปให้ ที่บ้านนะครับเห็นว่าผู้ตายนั้นน่ะเพิ่งคลอดลูกมาต้องการลดน้ำหนักก็อ้างออกอุบายว่า ยาแคปซูลนั้นเป็นยาลดน้ำหนักส่งให้ไปนะผู้ตายบริโภคก็เสียชีวิตในคืนนั้นเลยนะครับอันนี้ก็แผนพฤติกรรมที่ ปรากฏว่าที่เกิดขึ้นนะครับ พฤติกรรมนะฮะพฤติกรรมหลังก่อเหตุนะครับหลังก่อเหตุเนี่ยหลังจากที่ฆ่าผู้ตายแล้วเนี่ยเราก็พบแผนพฤติกรรมที่ซ้ำๆกันในหลายๆคดีนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยก็จะ โทรนะครับการลงมือกับเหยื่อแต่ละครั้งเนี่ย จะถ้าลงมือกับเหยื่อในที่ขณะที่เจอกันเนี่ย ผู้ต้องหาจะต้องมีการโทรคุยกับเหยื่อนะครับเพื่อจะเช็คว่ามีอาการหรือยังนะครับพอมีอาการแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะตัดการติดต่อไปนะครับหรือบางรายที่ วางยาเหยื่อแล้วเนี่ยก็จะมีการ โทรนะแซงโทรนะครับแซงโทรไปตรวจสอบที่ มือถือของผู้ตายเพื่อให้คนอื่นรับ หรือโทรไปติดต่อญาติของผู้ตายหรือคนใกล้เคียงของคนเกี่ยวข้องของผู้ตายนะครับเพื่อจะเช็คว่า ผู้ตายนั้นน่ะมีอาการและเสียชีวิตแล้วหรือยังตามที่ความต้องการของตัวเองนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการของ ผู้ต้องหานะครับนอกจากนี้เรายังพบแผนประทุษกรรมอีกครับว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยในหลายคดี ผู้ต้องหาเนี่ยพยายามจะทำลายพยานหลักฐานโดย นะครับโดยการที่ว่า ไปเอามือถือของผู้ตายนะครับจนเห็นคดีล่าสุดเห็นไหมครับว่าหลังจากที่สังหารเหยื่อคุณก้อยหมดสติที่ท่าบันไดขึ้นลงท่าน้ำแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็รีบลงไปเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย มาแล้วเอาโทรศัพท์เครื่องเปล่าๆนะครับไปวางไว้แทนที่ข้างศพผู้ตายนะครับนี่คือแผนประทุษกรรมของเขานะครับ และในหลายคดีนะครับเรายังพบมือถือของผู้ตายรายอื่นมาปรากฏจากการตรวจยึด ของผู้ต้องหาในคดี ที่บ้านโป่งด้วยเช่นกันย่อมแสดงเห็นได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมในการที่จะทำลายข้อมูลหลักฐานในมือถือที่มีการติดต่อกับผู้ตายเพื่อทำลายหลักฐานไม่ให้โยงมาถึงตัวเอง นอกจากนี้ในบางคดีนะครับอย่างเคสของผู้กองนุ้ยเนี่ยร้อยเอกหญิงกันดาโตไล่เนี่ย มือถืออยู่กับญาติของผู้ตายนะผู้ต้องหาก็ออกอุบายให้ผู้อื่นไปเอามือถือของผู้ตายมาเพื่อลบข้อมูลและเอาคืนกลับไปนะครับนี่คือแผนพฤติกรรมเขานะครับ นอกจากนี้นะครับหลังจาก ฆ่าผู้ตายแล้วเนี่ยก็ยังพบแผนพฤติกรรมอีกนะครับในเรื่องของการที่ว่าเอาทรัพย์สินของผู้ตายไปไม่ว่าจะเป็นรถสร้อยคอทองคำหรืออะไรต่างๆแล้วเรายังพบด้วยว่านะครับหลังจากผู้ตายในบางรายเนี่ย หลังจากผู้ตายเสียชีวิตแล้วผู้ต้องหายังได้ นำนะฮะยังได้ไปแสดงข้อความเป็นเท็จหรือนำหลักฐานเท็จเช่นสัญญาเงินกู้ปลอมเนี่ยไปหลอกเอาเงินจากญาติผู้ตายอีก หรือหลอกเอารถจากญาติผู้ตายอีกนะครับนี่คือแผนพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่เรา ตรวจพบในส่วนต่างๆนะครับ ในทางคดีทั้งหมดทั้ง15คดีนะครับเรามีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจำนวน918รายในส่วนของพยานนะครับ918ปากนะครับในส่วนของข้อหาในแต่ละข้อหานั้นนะในแต่ละคดีนะครับอาจจะมีไม่เท่ากันนะครับแต่พื้นหลักในข้อหาแต่ละคดีนั้นนะก็จะมีในหาข้อหาในเรื่องของ ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับแต่ในบางคดีก็จะเป็นเรื่องของฆ่าผู้อื่นเพื่อตัดเตรียมหรือเพื่อสะดวกในการทำผิดอื่นยกเว้นฆ่าในกรณีที่ฆ่าแล้วก็เอาทรัพย์สินของผู้อื่นไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีข้อหาเพิ่มเติมในเรื่องของ ชิงทรัพย์เป็นผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยนะครับหรืออีกบางกรณีนะครับถ้ามีการฆ่าเพื่อล้างหนี้นะครับที่หลอกเอาเงินเข้ามาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการเพิ่มข้อหาในส่วนของฆ่าผู้อื่นเพื่อเอาไว้หรือว่าซึ่งผลประโยชน์หรือเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับการใช้สารพิษไซยาไนด์ปลอมปนในอาหารเครื่องดื่มหรือยา ให้ผู้ตายบริโภคจนถึงแก่ความตายนั้นเนี่ยเรายังมีการแจ้งข้อหาในเรื่องของการ ปลอมปนนะครับปลอมปนวัตถุในอาหารเป็นเหตุผู้อื่นแก่ความตายด้วยนะครับ ครับนอกจากนี้ยังมีบางข้อหาที่ปลีกย่อยขึ้นเพิ่มเติมในบางกรณีที่ว่ามีการปลอมสัญญาเงินกู้นะครับอันนี้ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเรื่องของปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ ครับในส่วนของคดีหลักของคดี การเสียชีวิตของนางสาวสิริพรหรือก้อยที่สภ.บ้านโป่งนะครับ สำนวนได้ส่งไปยังพนักงานอัยการแล้วครับซึ่งในคดีดังกล่าวนั้นน่ะ มีผู้ต้องหา3รายนะครับรายที่1ก็ คือนางสาวแอมนะครับส่วนรายที่2ที่3นั่นก็เป็นสามีของสาวแอมและก็ทนายความนะครับ ส่วนสามีกับทนายความนั้นก็เป็นความผิดฐานเรื่องการ ซ่อนเร้นพยานหลักฐานนะครับซึ่งสื่อมวลชนทราบกันอยู่แล้วครับในส่วนคดีอื่นทั้ง14คดีนั้นผู้ต้องหาก็มีเพียง1รายครับคือตัวของนางสาวแอมครับ